สวัสดีครับพบกับ channel ของ Power ห้าหนึ่งเก้า ฮะวันนี้สำหรับมีคอมเมนต์ มาที่ใต้คลิปของผมนะบอกว่าช่วยอสอน wiring ของวงจร Short Wave อะไรสักอย่างเนี้ยฮะเอ่อก็พอดีว่า น่าจะเป็นความเข้าใจ อาจจะเรียกต่างกันนะฮะก็ ตัวนี้ก็มันคือการใช้ kill switch นะฮะก็ ก็เลยขโมย <laughs> สวิตช์ กดติดปล่อยดับของลูกนะฮะจากรถเนี่ยคือรถมันเสียแล้วมัน
ขโมยสวิตช์
ใช้งานไม่ได้แล้วฮะมันเป็นที่เปิดเพลง
เอาไป
ตากฝนตากแดดมาตลอดก็เลยนึกขึ้นได้อ้อเรามีอยู่นะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับแบบนี้ก็สามารถเอามาใช้เป็น
ไปทำเลิกสวิตช์
kill switch ได้นะฮะมาเดี๋ยวเราก็
ให้ไหม
มาลองดูกันว่า
ให้ไหม ให้ข้าไหมไม่งั้นโดนสควิตเกมนะบอกให้
ต่อยังไงอะไรยังไงนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาผมก็นี่เลยจัดให้เลยนะฮะแบบสดๆร้อนๆนะฮะนี่แกะแกะ kill switch ก็คือแกะสวิตช์กดติดปล่อยดับของลูกมาเลยนะฮะใช้ มาใช้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนะฮะผมก็ มีบอกวิธีการต่อในคลิปแล้วกันนะฮะก็ ลองดูคลิปไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะฮะว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็ใช้ยังไงนะฮะโอเคครับ ก็วิธีการต่อ kill Switch ก็ไม่ยากฮะ คือ เราจะต่อ kill Switch เพื่อไปตัดการทำงานของตัว วงจรนั่นเองนะฮะ ก็แค่ทำยังไงก็ได้ให้มันบายพาสลงไปลงกาวแค่นั้นเองนะฮะ ก็คือก็จบนะฮะ เราก็จะกดแล้วคือมันเหมือนกับเป็นการตัดการทำงานแวบๆๆประมาณนั้น <laughs> ก็ น่าจะเข้าใจนะฮะ ก็จากตรงนี้ไม่ยากเลยฮะ เราก็ต่อเข้า สายหนึ่ง เพราะตรงนี้มันก็เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนั่นเองฮะ กดมันติด ปล่อยดับ กดติดปล่อยดับ แต่ตอนนี้เราจะต้องการจะตัดวงจรมันด้วยการ ช็อตวงจรนั่นเองฮะลัด วงลงกราวไปนะฮะเราก็ต่อที่ Input มาเลยก็ได้ฮะ Input Input ของ กีตาร์เข้ามาเส้นไหนฮะเข้ามาที่ volume ขาสองนะฮะแบบนี้ ก็คือจากสายแจ็คมามา volume ขาสองนะฮะเราก็ต่อ volume ขาสองได้เลย ไม่ยากอะไร คือการตัดการทำงานมันเฉยๆฮะแล้วก็ มาลงกาวไปเลยฮะเพราะว่าต้องการให้มันลงกาวเสียงมันจะได้หายไป ก็อย่างที่เขาเรียกว่า kill switch นั่นเองฮะ kill switch สวิตช์ ทำลายล้าง <coughs> ก็คือตัดการทำงานนั่นแหละโอเค ก็ แบบนี้เลย จบนะฮะได้แล้ว แค่นี้จบแล้วฮะ สามารถตัดการทำงานได้แล้วก็ด้วยการกดตรงนี้ ลองดูก็ได้ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมเปิดแอมป์อยู่นะลองฟังเสียงแอมป์อยู่ฮะถ้าผมกดมันก็จะหายไป แบบนี้ อ่ากดมันก็จะดับไปฮะ อ่าอันนี้ขโมยสวิตช์ลูกมา มาเดี๋ยวเรามาประกอบกันแล้วกันดูว่า มันจะเล่นยังไง นะฮะ อาจจะต้องเจาะไอ้นี่หรือเปล่าปิกะ เดี๋ยวดูอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมก็จะ เชื่อมต่อมาอีกทีมา ก็โอเคต่อเรียบร้อยนะฮะตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้ก็ใช้สว่านเจาะไว้เรียบร้อยทีนี้ก็ต่อ ที่บอกฮะคือ input เข้ามาเข้าขาสองของ volume นะฮะก็เข้าขั้วหนึ่งนะฮะแล้วก็กาวขั้วหนึ่งกาวตรงไหนก็ได้ตรงไหนที่เป็นกาวแล้วก็จับขั้วกาวมาอ่าหน้าตาแบบนี้อันนี้คือ killer switch ของลูกนะฮะ <laughs> เพราะว่าขโมยสวิตช์ลูกมา สวิตช์สวิตช์ของลูกนะ สวิตช์รถลูกนะเพราะว่ารถมันเสียแล้วไม่ได้ใช้อันนี้ก็มาซ่อมสวิตช์นิดนึงเพราะว่าเปียกฝนอยู่ก็กดได้แบบนี้เดี๋ยวเรามาลองดูลองประกอบก่อน โอเคฮะได้เวลามาลองกันแล้วนะฮะก็เสร็จเรียบร้อย kill switch นะฮะ อันนี้สำหรับ ท่านหนึ่งที่บอกมานะฮะว่ามันเป็นเอ่อ short wave อะไรสักอย่างนี้ฮะผมก็ก็เลยงงนิดนึง <laughs> จริงๆก็ ครับแบบว่า คนชาวต่างชาติเขาทำกันก็ตัวนี้มันก็คือ kill switch นั่นเองฮะ kill switch เขาเรียกว่า kill switch ประมาณนั้นนะฮะก็ ลองดูว่ามันจะเป็นไงก็คนที่ขโมยสวิตช์ลูกมา <laughs> ในการประกอบอันนี้ฮะ โอเคมาลองดูฮะ
แต่ป๊ามันไม่โดนอ่ะ มันไม่โดนอ่ะ มันไม่โดนอ่ะโห
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะฮะสำหรับ คนที่สอบถามมาผมก็ทำ kill switch ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ลองฟังเสียงดูก็อาจจะเล่นไม่ค่อย รู้จังหวะเท่าไหร่ <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่สอบถามเข้ามานะฮะก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ